สวัสดี สวัสดีพี่น้องอาวอาสู่ผู้สู่คนนะ มื้อนี้เป็นคลิปเปิดโตครับ ช่องใหม่ เป็นช่องพ่อลูกสาม Channel นะครับ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ ให้พี่ๆน้องๆมาเบิ่งนะครับ การรีวิวการกิน มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาจากอำเภอเขาวง เป็นก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป่าปากสูตรพิเศษ สูตรใส่กะทิ สูตรนี้แซ่บขนาด เอา เรามาลองเบิ่งกันว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ผมก็เป็นคลิปแรก คลิปแรกแหกหมาน ให้หลายๆท่านเพื่อเป็นแนวทางเนาะ โอ้ เอาบ่เว้าหลายครับ กินเบิ่งก่อนแล้วกัน ชิมรสชาติเบิ่งก่อน แต่โอ้โห แบบเต็มที่มากนะครับ แน่นเลยครับ เครื่องแน่น มื้อนี้ก็เลยใส่พวกไอ้แคบหมูเข้าไปพร้อม กากหมูเข้าไปพร้อม มาเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนี่ย มากินเบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดนะครับ พี่น้อง ตักจั่งใดล่ะบัดนี้ เอา อื้อหือ ความกรุบนะครับ ความกรุบ ความกรอบของกากหมูนะครับ แซ่บครับ อยู่สาขาอำเภอเขาวงครับ เผื่อใครได้ผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวมาหยังก็แวะกินเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยว อยู่ตรงข้ามปั๊ม ปตท. รีวิวให้เพิ่นแหน่ ได้ซื้อกับเพิ่นแล้วก็ได้ เป็นลูกค้าประจำเพิ่น ไปกินตลอดว่าแต่ผ่านครับ หลายๆคนก็มักหลายๆเมนูครับ อย่างตัวผมเองนี่คือ เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับ เป็นทุนอยู่แล้ว ก็เลยสรรหาก๋วยเตี๋ยวมาม่านะฮะ รสชาติแบบนี้มันกินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายดี เบิ่งกลิ่นเพิ่นครับ มันจะมีกลิ่นความเป็นกะทิครับพี่น้อง กะทิเลย ใส่กะทิเข้าไปมันก็จะหอมครับ หอมแล้วก็ได้กลิ่นรสชาติเหมือนน่าจะใส่พวกใบเตยเข้ามาพร้อม แซ่บๆครับ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงของผมนะ ข้าวเที่ยงเลย เวลาตอนนี้ก็ราวๆเกือบ 5 โมงแลง รสชาติปรุงเผ็ดๆในจังหน่อย พริกก็เป็นพริกอัน พริกเพิ่นปรุงมาบุนะครับบ่แม่นพริกธรรมดา เพิ่นว่าอย่าใส่หลาย ใส่หลายมันเผ็ดหลายว่าซั่น เหมือนความเพิ่นล่ะครับพี่น้อง เนาะ รถพี่จังเนาะมาแลกโทรศัพท์บัดนี้ คือหลายแนวเด้อบัดนี้ หากอัดคลิปแรกกันมาสวนกันเลยเนาะบัดนี้ มาแลกโทรศัพท์เก่าอยู่แถวนี้บัดนี้
สนจิตสนใจนะครับ เชิญเลยนะครับ วันนี้มากันแล้ว หน่วยรับแลกโทรศัพท์เก่านะครับ หน่วยรับแลกโทรศัพท์เก่า
มารบ่มีบารมีบ่เกิดพี่น้อง เฮ็ดคลิปแรกซ้ำ รถโทรศัพท์เก่า ซื้อโทรศัพท์เลาะกาย ดีบ่มีรถดูดซ่วมรถธรรมชาติกายเนาะพี่น้อง
กินมาเป็นยังไง
เหมือนครับ
ก๋วยเตี๋ยวพันปี จากที่ได้กินกะทิก็จะเป็น
เหมือนมันเลยเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างกับแม่บ้านครับ แซ่บขนาด อื้อหือ อื้อหือ เบิดพี่น้อง สุดยอด กับไผผ่านไปผ่านมา ก็มาแวะทานแวะกินเบิ่งได้ครับ อยู่อำเภอเขาวงนะครับ ตรงข้ามปั๊มน้ำมัน ปตท. อย่างตัวผมเองก็อยู่อำเภอนาคูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแค่นี้ก่อนนะ ขอให้พี่น้องอาวอาสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้ไผมีโรคมีภัยก็หาย ขอให้หายนะครับ ให้หายขาด แล้วก็ให้ถืกหวยรวยเบอร์นะครับ สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ